สวัสดีค่ะยายแหน๋วคนสวยค่ะ มาค่ะมื้อนี้สิมาตำบักถั่วกิน ตำบักถั่วตำบักถั่วค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งบ่ใส่หลายดอกมันเผ็ดเนาะสี่เม็ดกับกระเทียมจีบหนึ่งมา <laughs> ว่าสิตำน้ำลายไหลล่ะตำแซ่บๆกินมาค่ะมาบักถั่วบ่หลายบักถั่วสองสามฝักโอ้สี่สี่ห้าฝักฝักน้อยๆฝักสั้นๆตัดไปละค่ะอืมเริ่มมึงนี่ค่ะถั่วปีตำมันก็เนาะอ่ะตำพริกก่อนข้าวเดียวค่ะพี่น้องตำใส่บักสังที่บ่เห็นอ่ะเฮ็ดตำซื่อๆก็ได้เนาะใส่ละบักสังพาไว้แล้วนี่บักสังใส่เบิดบักสังหน่อยหนึ่งมันบ่ค่อยมีก็หน่อยหน่อยบ่ค่อยมีในเป็นไดนี่โอเคอ่าถั่วลงตัดไปแล้วนี่ยังระดังทางนั้นมาเล่นเป็นปากอย่างนอกตามกันเนาะค่ะเนาะจะข้าวเด่นไปใส่ตำแรกๆมุ่งมั่น <laughs> เขาเสาไก่สิเพนล่ะเป็นเขาเพนซะเนาะใส่ของแม่บ่ทันใส่ปลาแดกเนาะใส่ปูดองปูดองไว้เนาะเบิ่งก่อนย่างบ่ยังมีใส่กับปูดองจักตัวหนึ่งต้องใส่หลายหรอกเนาะค่ะเนาะเพราะสิใส่ปลาร้าอยู่นี่ปลาร้าขวดชอบกินของแม่บุญล้ำค่ะอืมปิดก่อนปูดองย่างแต่น้ำยังอยู่กับปุกหนึ่งอยู่ในตู้เย็นพุ่นละนิยมใส่น้ำตาลนิดๆ นี่ค่ะ น้ำตาล ยายแหน๋วคนสวยก็ชอบกินน้ำตาลค่ะเอาตามเลยบ่ <laughs> ตำกระปูให้มันแหลกก่อน นี่เลยค่ะว่าใส่บักเขือผงเลยโอ้บักเขือ อันนั้นบ่ใส่ ตอนนี้วันล่างถ้วยเนาะ ใส่แต่ บักสังก็คือแซ่บเลยค่ะพี่น้อง สิตักให้เบิ่ง จะฝาก ต้องโชว์หรอก นี่ อันนี้คือจานผักเสียไปกินกับ มีผักอีเลิศมีผักกะหล่ำปีต้นหอมกระเจี๊ยบค่ะ เจี๊ยบสดว่าสิต้มบ่ต้มค่ะนี่ค่ะ ผักนางเลิศกะหล่ำปลีต้นหอม จะไปกินกับเลยค่ะนี่ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมตักให้เบิ่งเนาะ นี่ ตำถั่วปีก็จะเอาดำๆในถั่วปีสีแดง ก็ซีมแสบคักปานหยัง อืม แก๊สตรงแจ็คบาท แก๊สเจ็ดอย่างวัดตี อาหารมานิดนึง จุดแก๊ส มีขัวเนื้อนิดนึงอยู่นี่ อันนี้คือบอลทำกินค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะแค่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจึงต่ออีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ